สวัสดีค่ะ Tg' Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง เอ่อ เงินเยียวยารัฐบาลในกลุ่มของผู้ประกันตน เอ่อ มาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็คือ เอ่อ มสามสาม ในโครงการ มสามสาม เรารักกันนะคะ ก็คือเนี่ย พรุ่งนี้วันที่ยี่ เอ่อ วันที่ สิบห้า มีนานะคะ เขาจะเริ่มเปิดเช็คสิทธิ์ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้ว และ เอ่อ คนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ย ก็คือเขาจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม สมมติวันที่ สิบห้า เนี่ย เอ่อ เราเช็คแล้ว เราได้รับสิทธิ์ เราสามารถ ยืนยันตัวตนเนี่ยผ่านแอปกระเป๋าตัง เอ่อ ภายในวันที่ สิบห้า มีนาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาเลยนะคะ แต่ในการยืนยันเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มทั้งหมด สาม กลุ่มก็คือ เอ่อ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ย คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ยืนยันภายในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนา ก็จะได้รับเงินทุกๆวันจันทร์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เช่น ยกตัวอย่างกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะได้รับเงินครั้งแรกเนี่ย ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มีนา ยี่สิบเก้า มีนา ห้า เมษา และ สิบสอง เมษา จนครบ สี่ สัปดาห์นะคะ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ย ก็คือ ผู้ประกันตนที่ยืนยันตัวตนผ่านแอปกระเป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึง สิบเอ็ด เมษา ก็จะได้รับเงินงวดแรกวันที่ ยี่สิบสอง มีนา เช่นกัน และเข้าทุกๆวันจันทร์ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะ แต่ เอ่อ หนูจะยกตัวอย่างนะคะ เช่น เอ่อ เงินงวดแรกเนี่ยก็คือได้ ยี่สิบสอง มีนา แต่เรายืนยันตัวตนผ่านแอปกระเป๋าตังเนี่ย วันที่ สามสิบ มีนาจะเท่ากับว่าสมมติเรายืนยันตัววันที่ สามสิบ เราจะไปกดใช้เงินในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาใช่ไหมคะ เงินเราเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในแอปกระเป๋าตังแล้ว สองพัน บาท มาจากไหน ก็มาจากงวดที่หนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มีนา และงวดที่สองก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะคะ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยก็คือกลุ่มที่ ยืนยันตัวตนเนี่ยภายในวันที่ สิบสอง เมษาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภา ก็คือจะได้รับเงินสะสมวันเดียวเลย คือวันที่ สมมุติเรายืนยันตัวตน เอ่อ วันที่ สิบห้า พฤษภา ตังก็จะเข้ามาอยู่ในแอปเราแล้ว สี่พัน บาท เราสามารถกด เอ่อ ไม่ใช่กดสิ เราสามารถใช้ ได้ซื้อของได้ในจำนวนเงินเดียวเลยคือ สี่พัน ก็คือ สี่พัน นี้ แล้วเรายังได้รับต่ออีกหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ก็คือจะไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือครบ สี่พัน ก็คือจะเป็นเงินของงวดแรกก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า ห้า เมษา และ สิบสอง เมษา เพียงแต่ว่า รัฐบาลเนี่ยขยายเวลาในการยืนยันตัวตน เอ่ จากเดิมก็คือแค่ สามสิบ มีนา ตอนนี้เขาขยายให้ ไปเป็น สามสิบเอ็ด พฤษภาแล้วนะคะ ก็คือ เราไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ สิบห้า แต่ถ้าใครยืนยันก็สามารถใช้เงินได้งวดแรกก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง มีนานะคะ ส่วน อืม คนที่ยืนยันตัวตนแล้วแต่ไม่ผ่าน สแกนหน้าไม่ได้ หนูมีวิธีแนะนำที่จะไม่ต้องไปธนาคารก็คือเรานำบัตรประชาชนเราไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยสามารถยืนยันตัวตนได้เองนะคะ เพื่อลด เอ่อ ความแออัดด้วยนะคะช่วงนี้ ส่วน คนที่ยืนยันตัวตน เอ่อ คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ไม่มีสมาร์ทโฟน อันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะ ว่าเขาให้เราทำอย่างไรบ้าง ผู้ที่ ลงทะเบียนแล้วแต่ไม่มีสมาร์ทโฟน ในการดาวน์โหลดแอปกระเป๋าตังเพื่อใช้จ่ายเนี่ย ก็คือให้รีบไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศนะคะ ภายในวันที่ แปด ถึง ยี่สิบสี่ มีนา หกสี่ นี้เท่านั้นนะคะ ระยะเวลาทำงาน เอ่อ ช่วงเวลาทำงานปกติก็คือ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ หลักฐานที่จะต้องนำไปยืนยันเนี่ย ก็เพียงแค่บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดต้องไม่หมดอายุนะคะ ย้ำนะคะ แบบสมาร์ทการ์ดและต้องไม่หมดอายุเพื่อยืนยันตัวเองนะคะ ส่วนคนที่ ไม่ได้ลงทะเบียนเนื่องจากไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย ก็สามารถไปลงทะเบียนผ่านสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศเช่นกัน ภายในวันที่ สิบห้า มีนาถึง ยี่สิบแปด มีนา หกสี่ นี้เท่านั้นนะคะ ช่วงเวลาก็คือ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเช่นกัน หลักฐานที่จะนำไปก็เพียงบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ต้องไม่หมดอายุนะคะ ที่สำคัญเลย บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดต้องไม่หมดอายุนะคะ ค่ะ ส่วนคนที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว วันที่ สิบห้า มีนาเช็คสิทธิ์แล้วแต่ไม่ได้ เราสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ใหม่ได้นะคะ ก็จะยื่นทบทวนสิทธิ์ใหม่ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนา หกสี่ เช่นกัน และจะตรวจสอบสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ ห้า เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ถ้าใครไม่ได้ต้องรีบยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ จะได้เช็คสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ ห้า เมษายนให้รีบๆหน่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง Tg' Channel ก็ได้ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับ กลุ่มผู้ประกันตนม สามสิบสาม ที่จะได้รับเงินเยียวยาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาหรือเอ่ออยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ มีคนตอบให้ตลอดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย